ตัดหญ้าที่บริเวณโรงเรียนนะครับ ชุมชนมาช่วยเยอะมากเลย นี่บรรยากาศการตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ อันนี้เป็นต้นตีนเป็ดนะครับ ที่มองไปแล้วรู้สึกว่าจะเป็นมลภาวะทางลมหายใจ <laughs> กลิ่นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับดอกต้นตีนเป็ดนะครับ ชุมชนก็เลยเสนอให้เอาออกนะครับ เราก็เลยระดมคนชุมชนมาช่วยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับ ชุมชนมาช่วยนะครับ ในแต่ละจุดก็จะกระจายไปนะครับ เกี่ยวกับสถานที่ เพราะว่าสถานที่โรงเรียนกว้างมากนะครับ ก็จะมีชุมชน ผู้นำชุมชนนะครับ นำโดยท่านองค์คณะกรรมการสถานศึกษานะครับ ขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหนองแวงนะครับ ที่มองไปนี่ก็จะเป็นต้นตีนเป็ดนะครับ ต้นตีนเป็ดเยอะนะครับ หลายต้นวันนี้นะ ก็มีมติว่าเราควรจะเอาออกนะครับ นี่ก็คณะชุมชนที่มาช่วยตัดหญ้านะครับ ก็มีทั้งเครื่องตัดหญ้าที่พกพามาเองนะครับ แล้วก็คุณยายก็บอกมีหลานเรียนอยู่นี่คนนึง ก็มาช่วยทำความสะอาดเกือบทุกวันนะครับ นี่ก็เป็นต้นตีนเป็ด คุณครูก็ช่วยสแตนด์บายนะครับ น้ำชากาแฟเสิร์ฟบริการถึงที่ และก็เด็กๆนะครับ เด็กๆก็มาช่วยกัน อันนี้เป็นบรรยากาศการระดมนะครับ ระดมชุมชนมาช่วยเคลียร์สภาพแวดล้อมทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนี้ที่เราตัดหญ้าตัดต้นไม้บางส่วนเสร็จสวยงามแล้วนะครับ เราก็จะขอความอนุเคราะห์นะครับ รถจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหนองแวงนะครับ มาล้างนะครับ โดยมีผู้ปกครองที่จะสนับสนุนบุคคลที่จะมาช่วยทำความสะอาด คลีน เคลียร์ห้องน้ำห้องส้วมทุกห้องเลยนะครับ เพื่อให้เกิดความสะอาดแล้วก็ความสวยงามในสัปดาห์ถัดไปนะครับ พร้อมที่จะ ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดเรียนแบบออนไซต์นะครับ สภาพภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมค่อนข้างที่จะน่าอยู่มากเลยนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างเลยครับ น่าอยู่มากเลยนะครับ เพราะอยู่ตีนภู เขาบอกว่าอยู่ตีนภูนะครับ นี่ก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 2 นะครับ ในการทำงานที่นี่นะครับ ก็เกินคาดนะครับ ได้รับความร่วมมือจากชุมชน รู้สึกปลาบปลื้มในน้ำใจอันงดงามนะครับ ของชุมชนเป็นอย่างมากเลยนะครับ นะ